สวัสดีจ้าทุกคน มือนี้มิ้นและกับเปาเปาและกับคนขับรถของมิ้นและกับเปาเปา มื้อนี้เราจะพาทุกคนไปที่จังหวัดนครพนมนะคะ แน่นอนว่าพอมิ้นและกับพอเปาเปาทุกคนต้องพอคาเฟ่แน่นอน แต่มื้อนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่คาเฟ่ใด ตามมากันเลยจ้า มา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  เฮาก็มาฮอดอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมแล้วเด้อจ้า ทำอะไรลูก เด็กไป สำรวจเส้นทางเหรอลูก ดุกดิกดุกดิกไปละดุกดิกดุกดิกดุกดิก ดุกดิกดุกดิกดุกดิก
ป้าอีกนครพนมอีกแล้ว
นี่เฮากะมาฮอด โตเมืองนครพนมแล้วเด้อทุกคน แล้วก็ตอนนี้เฮากำลังจะ ไป ร้านกาแฟมันต้องกินกาแฟเด้ตอนนี้ดิ
หิวข้าวหิวข้าว
อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะจนผู้ว่าเหรอ ตอนนี้โซเฟอร์ของเฮาหิวข้าวแล้วเด้อหิวกาแฟก็สิบ่ได้กินดอกก็สิได้กิน
ไปหากินข้าวก่อน กินข้าวก่อน
ข้าวก่อนอะ ตอนนี้เราก็มาถึงร้านกาแฟ 76 The Space แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะกำลังจะพาทุกคนเข้าไปในร้านนะคะ ไปดูบรรยากาศกันเลย อันนี้เราสั่งกาแฟเป็นลาเต้ร้อนนะคะ แล้วก็อีกแก้วหนึ่งเป็นคาปูชิโน่เย็นไม่หวาน เราจะพาไปชมหลังร้านนะคะว่าเดี๋ยวหลังร้านก็มี ที่นั่งนะคะบรรยากาศดีมาก สวยมาก นี่ก็จะเป็นห้องสำหรับลูกค้านั่งอีก เหมือนกันนะคะ ตรงนี้ก็จะ ข้างหลังก็จะมีอีก